วันนี้แดดดีนะ เลยมาเดินเล่น แต่ว่ามาเดินเล่นฟาร์มดอกโบตั๋น ก็เห็นในอินเทอร์เน็ตอ่ะเขามีคนไปถ่ายรูปดอกโบตั๋น แล้วก็มันก็มีฟาร์มอะเนาะ แล้วก็พอมาดูฟาร์มก็คือดอกโบตั๋นสวยมาก แล้วก็หลากหลายสีเหมือนที่เห็นข้างหลังเนี่ยเห็นปะ ฟาร์มนี้เขาก็ไม่มีอะไรนะเขาก็ปลูกอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ให้เรามาเดินเล่น ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายบรรยากาศพวกดอกมงดอกไม้ให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงที่ แปลงที่เขาขายดอกแล้วก็ตัดดอกขายกัน ไป ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในตรงนี้นะ โรงเพาะต้นใน ดอกโบตั๋นนี่แหละ แล้วเขาก็คงจะให้ตัดดอกขายแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนดอกไม้ที่เขาขายอะเนาะ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบดอกตูม เดี๋ยวพอมันบานมา มันคงจะเหมือนที่สวนเมื่อกี้อะประมาณนี้แหละ ถ้ามันบานมานะ อ๋อราคาอยู่ตรงนี้ นี่ไง ดอกประมาณดอกละ5ดอกละ7ดอกละนะ หลักๆคือเขาก็ขายต้นมันอะเนาะ เป็นกล้าเพาะพันธุ์ ถามว่าต้นหนึ่งแพงไหม ก็ลองเอา40คูณแล้วกัน ราคาก็แบบนี้ละจ้ะ โห ต้นเนี้ย330 ยูโรคูณ40หมื่นกว่า หมื่นกว่าแม่เจ้า ต้นนี้ดูไม่ค่อยแพง แต่ก็น่าจะก็เกือบ800อะเนาะ แต่ว่าต้นเมื่อกี้นะเธอ แพงสุดในร้านแล้วมั้ง ใกล้ๆกันกับ ฟาร์มดอกโบตั๋นใช่ป่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เป็นฟาร์มลูกแพร ซึ่งตอนนี้นะมันก็ยังไม่โตหรอก น่าจะเดือน 2-3 เดือนนั่นแหละ ลูกมันยังเล็กๆอยู่เลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปลูกมันให้ดู เมื่อเช้าไปดูดอกไม้ไอ้ที่ฟาร์มดอกโบตั๋นใช่ป่ะ แล้วนี้ระหว่างทางกลับบ้านน่ะ ก็ไปเจอ ก็มาเจอไม่ใช่ไปเจอมาเจอแบบ เฮ้ย ทุ่งข้าวสาลีแล้วดอกป๊อปปี้อ่ะมันขึ้นระหว่างทุ่งข้าวอ่ะ สวยมากเลยดูเด็ เขาปลูกแล้วมันก็ขึ้นเองแหละ ตามธรรมชาติแล้วมันก็แบบขึ้นตามแปลงข้าวอะเนาะ นี่เขียวๆแดงๆตัดกันมันสวยมากเลยแก ดูทุ่งข้าวสาลีของฝรั่งปะ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรา ปิด คลิปไปด้วยภาพสวยๆของทุ่งข้าวสาลีกับ ดอกป๊อปปี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า